สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมแปลงนะครับ ผลิตภัณฑ์เมล็ดข้าวโพดนะครับ J4488 ของเกษตรกรอำเภอนาน้อยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของลิงเศรษฐีนะครับ ปุ๋ยเคมี 1555 บวกแมกนีเซียมตราลิงเศรษฐีนะครับนะครับ เราไปชมแปลงกันเลยนะครับมา แล้วก็นะครับ เดี๋ยวผมจะ หัก ฝักข้าวโพดให้นะครับ ให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับข้าวโพดสายพันธุ์ J4488 นะครับ เดี๋ยวนะครับ ในส่วนของเปลือกหุ้มมิดนะครับ ฝักใหญ่นะครับ สีสวยนะครับตัวนี้ หักให้ดูนะครับตอนนี้เมล็ดลึกนะครับ แกนเล็ก เห็นกันแล้วครับยังไงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์เมล็ดพันธุ์ข้าวโพด J4488 แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ตราลิงเศรษฐีนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ